กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าใหญ่อันอุดมสมบูรณ์ มีนางพญางูตนหนึ่ง ได้จำศีลมาเป็นเวลานานหลายปี จนสามารถกลายร่างเป็นมนุษย์ได้ เธอจึงได้ออกจากการจำศีล และเริ่มเข้าสู่ช่วงของการหาอาหาร อาหารของเธอก็คือมนุษย์ เธอคิดว่า หากเธอไปในร่างของงูนี้ ทุกคนคงพากันหนี และเธอก็จะไม่สามารถกินพวกเขาได้ เธอจึงแปลงร่างเป็นหญิงสาวสวย เดินออกมาจากป่า เพื่อออกหากินมนุษย์ เมื่อเธอเดินออกมาถึงเขตชายทุ่งนอกหมู่บ้าน เธอเห็นชายคนหนึ่งกำลังใช้เคียวเกี่ยวหญ้า เธอเดินไปใกล้พร้อมทั้งถามว่า
พี่ชายกำลังทำอะไรอยู่จ๊ะ
อ๋อ พี่กำลังเกี่ยวหญ้าไปไว้ให้ควายกินน่ะ
ชายหนุ่มคนนั้นตอบ พร้อมทั้งมองหน้าหญิงสาวคนนั้นอย่างไม่ละสายตา เนื่องจากเธอมีใบหน้าอันสวยงาม ถูกใจเขายิ่งนัก
ฉันเห็นหญ้าตรงโน้นดูอ่อนและสวยงามมากเลยจ้า พี่จะไปดูไหม เดี๋ยวฉันจะพาไป
หญิงสาวถาม ด้วยความที่ชายหนุ่มชอบหญิงสาวอยู่แล้ว จึงรีบตอบไปว่า
ไปสิ อยู่ตรงไหนจ๊ะ
งั้นตามฉันมาเลยจ้า
หญิงสาวตอบ แล้วก็เดินนำหน้าชายหนุ่มไป ระหว่างทางทั้งคู่ก็คุยกันไปเรื่อย จนกระทั่งไปถึงในป่าลึก หญิงสาวจึงพูดว่า
พี่จ๊ะ เรานั่งพักกันตรงนี้สักเดี๋ยวเนาะ ฉันรู้สึกเมื่อยขาจัง พี่วางเคียวไว้ตรงนั้นก่อน แล้วมานวดขาให้ฉันได้ไหมจ๊ะ
ชายหนุ่มรีบตอบ
ได้สิจ๊ะ
เขาคิดในใจว่าหญิงสาวคงมีใจให้เขา จึงวางเคียวไว้ แล้วเดินเข้าไปนวดให้หญิงสาว พอเขานวดไปได้สักพัก หญิงสาวก็ได้กลายร่างเป็นงูขนาดใหญ่ โอบรัดตัวเขา โดยที่เขาไม่สามารถสู้หรือขัดขืนได้ เขาตกใจและร้องขอชีวิต แต่ทว่า ไม่ทันแล้ว งูยักษ์ได้อ้าปากแล้วเขมือบเขา จากหัวลงไปจนหมดตัว และกลืนลงไปอย่างรวดเร็วเธอใช้วิธีเดียวกันนี้ ในการหลอกล่อเหยื่อ ให้เข้าไปในป่า เพื่อกินเป็นอาหาร จนคนในหมู่บ้านเริ่มน้อยลง เธอออกอาละวาดไปหลายหมู่บ้าน จนผู้คนพากันหวาดกลัว ชายหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งพี่ชายของเขาก็ได้โดนพญางูสาวตัวนี้กินไปเหมือนกัน เขาจึงคิดหาวิธีกำจัดงูตัวนี้ด้วยตัวของเขาเองและต้องการให้ชาวบ้านอยู่กันอย่างสงบสุข ปลอดภัยจากอสรพิษร้ายตนนี้ เขาจึงวางแผนไว้ วันหนึ่ง ชายผู้นี้ได้เดินออกมา ณ บริเวณชายป่า ทำทีเป็นออกมาล่าสัตว์ อยู่ๆก็มีหญิงงามคนหนึ่งเดินเข้ามาหา แล้วถามว่า
พี่ชายมาทำอะไรที่นี่เหรอจ๊ะ
ชายหนุ่มมองหญิงสาวคนนั้น แล้วคิดในใจว่า นี่คงจะเป็นนางพญางู ที่แปลงร่างมา เขาจึงตอบไปว่า
พี่มาล่าสัตว์ แต่ยังไม่เห็นมีสักตัวเลย
ข้างในป่าตรงโน้นมีสัตว์เยอะมากเลยจ้ะพี่ ฉันเพิ่งผ่านมาเมื่อกี้นี้เอง เดี๋ยวฉันจะพาพี่ไป
นางพญางูในร่างหญิงสาวกล่าว
อ๋อ ดีเลยจ้า ว่าแต่น้องออกมาทำอะไรที่นี่จ๊ะ
ชายหนุ่มถาม
ฉันออกมาหาของป่านะจ้า
หญิงสาวตอบ แล้วเธอก็เดินนำหน้าชายหนุ่มเข้าไปในป่า เพื่อจะพาไปล่าสัตว์ ชายหนุ่มตามหญิงสาวไปอย่างระมัดระวังตัว เมื่อถึงป่าลึก หญิงสาวก็ทำทีเป็นเมื่อยขา แล้วพูดขึ้นว่า
พี่ ฉันไม่ขาจังเลย เดินต่อไปไม่ไหวแล้ว พี่ช่วยนวดขาให้ฉันได้ไหมจ๊ะ
ได้สิจ๊ะ
ชายหนุ่มตอบ
ขอบใจจ้ะพี่ งั้นพี่ช่วยวางปืนไว้ แล้วเข้ามานวดขาฉันให้หน่อยนะ
จากนั้นชายหนุ่มก็วางปืนล่าสัตว์ไว้ แล้วก็เข้าไปนวดที่ขาของหญิงสาว ระหว่างที่เขานวดอยู่นั้น หญิงสาวได้กลายร่างเป็นงูยักษ์ แล้วชูหัวอ้าปากเขมือบเขาตั้งแต่หัวลงไปจนหมดตัว เมื่อชายหนุ่มรู้สึกตัวว่ากำลังถูกกลืนไปถึงท้องของงูยักษ์ เขาจึงได้ชักดาบที่แอบซ่อนไว้ที่ตัว แทงเข้าไปเต็มที่ แล้วกรีดตามยาวของตัวงู แล้วร่างของเขาก็หลุดออกมาจากท้องงูอย่างปลอดภัย พญางูสาวดิ้นพล่าน และขาดใจตายในที่สุด หลังจากนั้นชายหนุ่มก็ได้ไปบอกกับชาวบ้านว่า พญางูได้ตายแล้ว และพาชาวบ้านมาดูซากของงู ที่ตายด้วยมือของเขา ชาวบ้านพากันดีใจ และตั้งแต่นั้นมา ชาวบ้านก็พากันอยู่อย่างไม่ต้องหวาดผวาอีกต่อไป